นะครับเบิ่งฮากครับผม นี่ครับ จะดึงให้เบิ่ง ดูเลยนะครับ นี่คือ น้ำยาเร่งรากสูตรมหาชนนะครับกะ เอ็มร้อยกะปิ นะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ นี่1 เดือนนะครับ1 เดือน แต่ว่า บ่ทันได้ขยายหัวนะครับ หัวบ่ทันได้ขยายฮากเป็นหัวนะครับ แต่ว่านี่คือ ความยาวนี่ได้นะครับพี่ครับประมาณ ฟุตหนึ่งได้นะครับ ความยาว อันนี้คือผมใช้เป็นเครื่องตัดนะครับ เบิ่งการแตกรากของเพิ่นนะครับ รอบนะครับรอบ นะครับนี่ครับ ครับผมสวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับผมพบกับผม M-U-I Channel นะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ กับวันนี้นะครับพามาสำรวจแปลงนะครับ หลังจากที่มื้อวานนะครับฝน ได้ตกนะครับ ตกแห้งนะครับ น่าจะหนักที่สุดนะครับ ในรอบปีนี้นะครับ เป็นเทื่อแรกนะครับ ที่ฝนตกแห้งนะครับ วันนี้ผมก็เลยพาออกมาสำรวจแปลงนะครับ มาตรวจสอบแปลงครับว่า ยังพอไหวบ่นะครับเพราะว่าฝนตกแห้งครับเมื่อวานนะครับ หลังจากที่ผมได้มาไถเบิกนะครับไถเบิกแต่ว่าบ่ทันได้ไถกบนะครับ เพราะว่าดินแห้งนะครับ แล้วก็รอฝนมาโดนพอสมควรนะครับ แต่เมื่อวานก็มาแล้วนะครับ สำหรับนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งผ่านเข้ามานะครับ รับชมนะครับคลิปนี้นะครับฝากนะครับ ฝากคนละ1ไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ M-U-I Channel ครับ ครับมื้อนี้ครับผมมาอยู่กับมันน้อยของเฮาครับ อายุบ่ทันได้ถึงเดือนนะครับ อายุยังไม่ถึงเดือนครับอีก2 มื้อครับผมจะถึงเดือนนะครับ นี่ เป็นร่องนะครับที่ ฝนตกนะครับต้องน้ำไหลผ่านลงมานะครับ นี่ผมแต่งทางน้ำลงมาทางนี้นะครับนี่ครับ แต่งทางน้ำ เพราะว่า น้ำจากให้มันแปลงไงนี่ครับไหลลงมานี่นะครับ ไหลลงมานี่นะครับ ผมกับแบ่งนะครับ แบ่งให้เป็นไหลออกไป นี่นะครับ ลงไปข้างล่างนะครับ ลงไปปลานะครับ ที่ต่ำกว่านะครับ นี่ครับ ผมมาเบิ่งนะครับ พามาดู เบิ่งฮากมันครับ ฮากมันของเฮา อันนี้น้ำทางออกนะครับ อันนี้มันอายุอีก2 มื้อนะครับ จะถึงเดือนนะครับ20 กว่ามื้อนะครับ28 มื้อนะครับ นี่ครับฮากเพิ่น นี่เป็น ขนตางอนนะครับ พัน ตัดมาจากแปลงใหญ่นะครับ นี่ครับฮากเพิ่น อันนี้คือน้ำเสาะรองเพิ่นออกนะครับ นี่ครับเบื้องต้น เพราะว่าหมู่บ้านฝนตกค่อนข้างที่จะแห้งนะครับ นี่หักทั้งเบิดเลยนะครับนี่ครับ ค่อนข้างที่จะเหี่ยวนะครับเหี่ยวไปน้ำๆเลยนะครับ นี่หักหลาย ทางหลองนะครับบ่ท่านอันนี้เพิ่งเข้ามาเลยนะครับเพิ่งเข้ามาแล้วก็จับโทรศัพท์ถ่ายมาเลยนะครับ นี่ครับหากเป็นค่อนข้างที่จะแตกดีนะครับ เพราะว่าฟังนี่ผมได้แซ่ นะครับแซ่น้ำยาเลี้ยงหลักนะครับสูตรมหาชนนะครับผม นี่ครับหักกัน แล้วก็ย่าวไปน้ำทางน้ำเลยนะครับเพราะว่าน้ำทางออกนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวผมจะขุดดินกบไว้คือเก่านะครับแล้วก็อีก ถ้าฝนซาอีกจาก 2-3 มื้อนะครับผมจะมาใส่ปุ๋ยนะครับแล้วก็ ไถกบนะครับ ไถกบ เดี๋ยวถ้าฝนซาก่อนนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็น พายุเข้านะครับ พายุเข้า สำหรับช่วงดินเปียกๆนะครับสำหรับท่านใดที่ให้ปุ๋ยทางใบนะครับก็ เน้นนะครับเน้น ฉีดลงดินนะครับฉีดลงให้มันเข้าในดินเลยนะครับเพราะว่าดินมีความ ชุ่มชื้นนะครับดินมี ยังเปียกนะครับเพราะว่าดินเปียกสาร ยาครับที่เขาฉีดลงไปครับจะ ซึมผ่านลงดินนะครับ ก็เป็นปุ๋ยทางดินอีกเทียนึงนะครับผม ก็ดีขึ้นกันนะครับ นอกจากใบจะได้ดูดกินแล้ว ยังได้รับสารอาหารทางรากอีกนะครับผมเพราะว่าดินเปียกนะครับยาเขาก็จะซึมลงดินน้ำนะครับผม แปลงนี้ผมใส่เป็นน้ำหมักขี้หมูนะครับ ก็เพิ่งได้มาให้ เทียเดียวนะครับอีก 2-3 มื้อครับจะมาให้อีกเทียที่2นะครับเพราะว่าผมฉีดทุก15 มื้อนะครับผมแปลงนี้นะครับเป็นน้ำหมักขี้หมูนะครับ ก็เทียแรกผมได้มาให้ตอนอายุ15 วันนะครับตอนนั้นผมใส่ ยูเคียปริมาณ500 ซีซีนะครับต่อน้ำ15 ลิตรนะครับ ฉีดนะครับ นี่คือเป็นร่องรอยนะครับความเสียหายนะครับที่ น้ำนะครับไหลผ่านนะครับน้ำเพิ่นระบายบ่ทันแต่เพิ่นก็ไหลผ่าร่องผมลงไปนี่นะครับ ก็เสียหายอยู่บ่หลายปานใดนะครับบ่กี่ต้นครับแต่ว่าที่เห็นคือ หากนะครับพี่น้อง หากมันนะครับพี่น้องครับ นี่ครับ ค่อนข้างที่จะ แตกหลายนะครับอันนี้เดือนหนึงนะครับ เดือนหนึงแต่ว่า ความใหญ่บ่ปานใดนะครับแต่ว่าความหลาย ครับว่าเพิ่นยังเป็นหากฝอยอยู่นะครับ เพิ่นก็ทาปุ๋ยนะครับทาปุ๋ยทางดินอยู่แล้วเพิ่นก็จะขยายเป็นหัวนะครับ นี่นะครับ นี่ ขนาด ไม้จิ้มฟันนะครับขนาดเพิ่น ค่อนข้างที่จะออกหลายนะครับหาก ถ้าเป็นหัวเบิดนี่ก็ ดีเลยนะครับกันเป็นหัวทั้งเบิดนะครับอันนี้เป็นหากฝอยเพิ่นนะครับ อันนี้เป็นอีกร่องหนึ่งครับที่น้ำไหลบ่ทันนะครับน้ำไหลบ่ทัน นี่ครับน้ำไหลบ่ผ่านลงไปพุ่นบ่ผ่านลงไปท้ายร่องนะครับ ก็เลยเพิ่นเลยไหลตัดลงมาข้างร่องนะครับ นี่ครับก็เลยเฮ็ดให้เป็น ทางไหลผ่านของน้ำเลยนะครับเป็น ภาษาบ้านผมก็เอิ้นเป็นโศกแล้วครับเป็นโศกลงมาเลยนะครับนี่ครับเป็นทางน้ำลงมานะครับอันนี้เสียหายหลายสิบต้นเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้คือลมนะครับ ลมอันนี้บ่รู้ว่าจะรอดหรือบ่รอดนะครับเบิ่งหากครับผม นี่ครับ จะดึงให้เบิ่ง ดูเลยนะครับ นี่คือ น้ำยาเร่งรากสูตรมหาชนนะครับกะ เอ็มร้อยกะปิ นะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับ อันนี้1 เดือนนะครับ1 เดือนแต่ว่า บ่ทันได้ขยายหัวนะครับหัวบ่ทันได้ขยายหากเป็นหัวนะครับ แต่ว่านี่คือ ความยาวนี่ได้นะครับประมาณ ฟุตหนึ่งได้นะครับความยาว อันนี้คือผมใช้เป็นเครื่องตัดนะครับ เบิ่งการแตกรากของเพิ่นนะครับ รอบนะครับรอบ นะครับนี่ครับ อายุ1 เดือนนะครับอีก2 มื้อครับจะพอเดือนนะครับ นี่ครับ อันนี้คือบอลอดแล้วนะครับนี่ครับคือเพิ่น น้ำได้ทางดินออกนะครับ นี่ครับแล้วท่านใดที่ กำลังมองหานะครับน้ำยาเสีย นะครับน้ำยาเสีย ก็ลองใส่เบิ่งนะครับมีกะปินะครับ กะปิ1 ช้อนนะครับเอ็มร้อย1 ขวดแล้วก็ผงชูรสนะครับผงชูรส10 บาทนะครับ ซองหนึ่งนะครับต่อน้ำ200 ลิตรนะครับแล้วก็ ของผมเพิ่มเป็นน้ำหมักขี้หมูนะครับ1 ลิตรนะครับ แล้วก็ เสียประมาณ30 นาทีนะครับ10 นาทีขึ้นนะครับประมาณนี้30 นาที แล้วก็ใส่กระสอบบ่มไว้2 คืนนะครับอันนี้คือเดือนหนึ่งนะครับ ผมมาไถเบิกแล้วเดี๋ยวอีกรอฝนซานะครับผมจะมาให้ปุ๋ยทางดินอีกเทื่อหนึ่งนะครับเพื่อขยายหัวเพิ่นนะครับผม อันนี้ก็ไถเบิกลองไว้เพราะท่านได้กบนะครับฝนตกมาใส่นะครับ มันก็ค่อนข้างที่จะงามพอสมควรแล้วนะครับหลังจากที่ ถึกชุดใหญ่นะครับถึกจัดชุดใหญ่ไปเมื่อวานนี้นะครับ มื้อนี้นะครับมื้อนี้ก็น่าจะตกคือเก่านะครับนี่ครับท้องฟ้านะครับผม น่าจะตกมาอีกนะครับ วันนี้พามาสำรวจแปลงครับก็เลยถ่ายเก็บบรรยากาศนะครับแล้วก็ เบิ่งร่องรอยนะครับร่องรอยของน้ำฝนนะครับที่ตกนะครับค่อนข้างแห้งนะครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับพื้นที่นะครับที่มีฝนตกแห้งนะครับสามารถอัปเดตนะครับ ข้อมูลข่าวสารผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับผม หรือสงสัยข้อใดนะครับเกี่ยวกับ การปลูกมันนะครับ การดูแลพันธุ์มันเบื้องต้นนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามได้นะครับถ้ารู้เดี๋ยวผมตอบให้นะครับผม นี่นะครับ กับมัน2ไร่นะครับ2ไร่แต่มีหลายพันธุ์นะครับผม ผ่านมาแล้วอีก2วันนะครับจะครบ1เดือนนะครับ ไปสำรวจแปลงต่อครับผม อันนี้เป็นถ่ายให้เลยนะครับที่น้ำไหลลงมาหนีเบิดนะครับฟังนี่คือผมบ่ได้ปลูกออกมาสุดนะครับ สุดร่องนี่ครับคือนี่ครับหมองทรายถมนะครับ คือไหลลงมาทั้งเบิดเลยนะครับแล้วก็จะไหลลงไปสานะครับ สาเพิ่นอยู่ใต้ไห้นะครับ นี่ครับหัก มันผม โซนข้างหน้านี่จะเป็น เบอร์17นะครับ เบอร์หักเพิ่น เบอร์17นี่ครับ ออกมานะครับ ลากนะครับ ยอดงามๆเลยนะครับเบอร์17นี่ครับ ผมก็จะมาขุดถมโศกไว้นะครับเดี๋ยวรอฝนเบิดก่อนนะครับ ฝน ท่าซาก่อน แล้วก็สิได้มาถมร่องแล้วก็ ใส่ปุ๋ยไถกบแล้วครับแต่งร่องไม้นะครับนี่ครับอันนี้คือ ถ่ายให้เลยนะครับนี่ถ่ายให้คือโซนนี้ คือบ่ได้เลยนะครับร่องน้ำเต็มๆนะครับ ขุด คือตอนแรกผมมาแต่งนะครับให้ออกฝั่งนี้นะครับนี่ครับออกฝั่งนี้แต่ว่าไหลบ่ทันนะครับไหลกลับมาร่องนี้คือเก่านะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับพังมากเลยนะครับ นี่ครับไหลลงไปโซนนี้ นี่ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีขอแนะนำดีๆนะครับเกี่ยวกับ การแบ่งทางน้ำนะครับให้บ่ให้ไหลผ่านให้นะครับบ่ให้ เกิดความเสียหายนะครับ กับมันสำปะหลังนะครับสามารถคอมเมนต์แนะนำผมได้นะครับผม เพราะว่าฝนค่อยๆนี่เอาอยู่นะครับแต่ว่าปีนี้ฝนมาไวนะครับมาไว มันยังหน่อยอยู่ เอาบ่อยู่เลยครับนะครับเอาบ่อยู่ แต่ก็บ่ค่อยเสียหายปานใดนะครับ ก็พอใส่ได้อยู่นะครับผมแต่งทางน้ำไป ก็มีไหลผ่านให้อยู่2ร่องนะครับแล้วก็เป็นร่องใหญ่อยู่ไทยนะครับไทยก็ บ่ได้ปลูกมันออกมาสุดนะครับ แต่มันก็ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับรากแตกดีพอสมควรนะครับ ครับหลากนะครับ หากหลายๆเลยนะครับ กับมันนะครับ อายุ28วันนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ผลต่างวันนะครับหรือว่า81นะครับ ที่ผมปลูกไว้ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งที่ตัดสดนะครับตัดสดเทียบสดนะครับลองสัน บ่ได้แช่น้ำยานะครับ ไม่ได้แช่น้ำยานะครับ นี่ครับ อันนี้ตัดสดนะครับ เสียบนะครับ28มือ ก็ ความดกของหากก็ ต่างอยู่นะครับต่างกันกับที่เฮาแช่น้ำยานะครับ เพราะว่านี่ผมตัดเฉียงนะครับเอามีดตัด มีดสับเฉียงๆนะครับ แล้วก็ บ่ได้แช่น้ำยานะครับหากก็บ่ค่อยหลายปานใดนะครับ ก็ต้องเบิ่งตอนเพิ่นสร้างหัวนะครับว่าหัวเพิ่นจะหลายบ่ นะครับ นี่ทางน้ำนะครับทางน้ำที่ผมแต่งไว้ คือทางนี้ไหลลงมา ร่วมนะครับไหลลงมาจากร่องสันร่องนะครับแปลงนี้ไหลลงมาจากไฮใหญ่นะครับ แปลงไฮมันใหญ่นะครับไหลลงไปแล้วก็ตัดร่องก้อนแปลงถึงแปลงนี้นะครับแปลงน้อย แล้วก็ไหลลงมาพุ่นเลย ลงมาเลย นะครับฟ้าฝั่งนี้ไหลลงมาร่วมกันอยู่นี่นะครับ แล้วก็ไหลออกถ่ายไฮลงสาเพิ่นนะครับ สาใหญ่นะครับเพิ่นสาใหญ่ นะครับ นี่ก็ร่อง ใหญ่นะครับที่ไหลลงมานะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับแผนรองรับน้ำหลากนะครับ ก็เพราะว่าหมู่บ้านค่อนข้างที่จะแห้งนะครับแห้งพอสมควรเลยนะครับแล้วก็โดนนะครับ เพราะว่าห้วยบ้านก็ น้ำมากเลยนะครับเพราะว่าฝนตกเมื่อวานเพราะว่ามาแห้งคักอีหลีนะครับ นี่ครับ ครับสำหรับนะครับพี่น้องท่านใดนะครับที่มีปัญหานะครับ หรือว่ามีวิธีแก้นะครับเกี่ยวกับการแต่งทางน้ำนะครับออกจากไร่นะครับแล้วก็การดูแลมันเมืองตนนะครับสามารถคอมเมนต์แนะนำเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยนะครับที่สอบถามนะครับทางช่องนะครับ M-U-I Channel นะครับ สามารถคอมเมนต์นะครับใต้คลิปได้เลยนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ M-U-I Channel นะครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนครับผม กับบรรยากาศ พายุเข้านะครับฝนอึมครึมนะครับฝนกำลังปล่อยๆลงเม็ดอีกแล้วนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ M-U-I Channel ครับผมขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ